สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า Good morning ยามเช้านะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหม Tina ก็สบายดีนะ ยามเช้าแบบนี้ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข มีวันที่ดี ปลอดภัยจากโรคระบาดนะคะ ดูแลตัวเองเยอะๆ หมั่นล้างมือ เช็ดแอลกอฮอล์ แต่บางครั้งเราก็ต้องออกไปข้างนอกเนาะ ใช้ชีวิต มันต้องมีบ้างที่เราจะต้องออกไป แต่ถ้าเราออกไปแล้วเราป้องกันที่ดีที่สุด หัวใจที่ดีที่สุด ระลึกพึงเสมอว่าความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเท่าไหร่สำหรับในมุมมองของ Tina นะ แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเอง ก็แค่นั้นให้กำลังใจกันนะคะสำหรับทุกคนที่เป็นเพื่อนๆกันเนาะยังไม่ได้ทำงานนะคะ ก็รออีกไม่กี่วัน วันที่ 7 ก็เป็นแม่ค้าเนาะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่สั่งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นใน LINE ใน Facebook ที่สั่งลอตเตอรี่กัน ความเชื่อใจและความเชื่อมั่นมีให้เสมอนะคะสำหรับลูกค้า ถ้าอยากจะได้ลอตเตอรี่อะไรก็ส่งมานะคะใน Facebook แต่ที่ต้องขอโทษมากๆก็คือใน Messenger จะไม่ค่อยตอบใคร เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนาไม่ตอบ Messenger เนาะคือไม่รู้ว่าความรู้สึกมันไม่ชอบคุยใน Messenger อะค่ะ มันบอกไม่ถูกอะมันคงโดนคนแกล้งเยอะมั้งมันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ชอบที่จะตอบโต้ใครใน Messenger อยากจะคุยกันใน LINE มากกว่าหรือว่าในหน้าไทม์ไลน์ใน Facebook อย่างเงี้ยดีกว่าค่ะ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ตอบ Messenger เพื่อนๆ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดถึงและรักทุกคนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ